มาที่ข่าวใหญ่ต่างประเทศอีกข่าวหนึ่งนะครับก็คือกรณี
ครับ
การเกิดแผ่นดินไหวแถวแถวพรมแดนอิหร่านและปากีสถานเนี่ยนะครับระดับความแรงของแผ่นดินไหวครั้งนี้เนี่ยประมาณ 7.8 ริกเตอร์นะครับ แรงสั่นสะเทือนครั้งนี้เนี่ยสามารถที่จะรับรู้ได้ไกลถึงประเทศอินเดียนะครับจุดศูนย์กลางของแผ่นดินไหวเนี่ยอยู่ใกล้ๆกับเมืองซาราวานซึ่งห่างจากพรมแดนด้านที่ติดกับปากีสถานประมาณ 48 กิโลเมตรนะครับ ซึ่ง จุดที่เป็นจุดศูนย์กลางเนี่ยอยู่ลึกลงไปจากพื้นดินเนี่ยประมาณ 15 กิโลเมตรนะฮะ ถือว่าเป็นเหตุการณ์ที่มีความรุนแรงมากที่สุดในครึ่งศตวรรษของอิหร่านนะครับเพราะว่าหลังจากที่เกิดเหตุเนี่ยมีรายงานของตัวเลขผู้เสียชีวิตแล้วอย่างน้อยนะครับ 40 รายด้วยกันนะฮะตอนที่เกิดเหตุนี้ส่วนใหญ่ ประชาชนผู้คนก็อยู่ในบ้านเรือนนะครับเพราะว่าอยู่ในช่วงที่คนกำลังนอนพักกลางวันกันอยู่ แต่ว่าอิหร่านเองก็ไม่ได้ให้รายละเอียดเพิ่มเติมเกี่ยวกับความเสียหายในพื้นที่ประสบภัยนะครับเพราะว่าพื้นที่ตรงนั้นก็มีประชาชนอาศัยอยู่เบาบางนะครับ นี่ฮะ ส่วน เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยนะครับ มีรายงานบอกว่าอาคารสูงทั่วภูมิภาคของอ่าวเปอร์เซียเนี่ยรับรู้ถึงแรงสั่นสะเทือนได้นะครับไม่ว่าจะเป็นที่ดูไบที่บาเรนมีการสั่งอพยพคนออกจากอาคารสูงที่อยู่ในกรุงนิวเดลีของอินเดียเองก็รับรู้ถึงแรงสั่นสะเทือน นะฮะ นี่ก็เป็นเหตุการณ์ที่คือ ก่อนหน้านี้เนี่ยไม่ถึง1สัปดาห์เนี่ยอิหร่านเพิ่งเจอกับเหตุการณ์แผ่นดินไหวขนาด 6.1 ริกเตอร์ตอนนั้นมีผู้เสียชีวิต 37 ราย แล้วก็มาเจอเหตุการณ์นี้อีกนะฮะก่อนหน้านี้ก็คือวันที่ 9 เมษายนที่ผ่านมานะครับ นี่ฮะ
นี่ฮะ ซิสตันบารูจิสถานนะฮะ
ครับ
นี่เป็นจังหวัดที่เกิดเหตุนะครับ
อืม
ก็ ประชากรก็ยังไม่เยอะเท่าไหร่
ครับ
ครับ
นะครับก็คือ ศูนย์กลางก็อยู่ใกล้กับพื้นที่หรืออยู่ในพื้นที่ที่ประชากรค่อนข้างเบาบางนะครับ นี่ฮะ 7.8 นะครับ ตามเวลาในไทยก็วันนี้ตอนประมาณเกือบ6 โมงเย็นนะครับ 17:44 น.นี่ฮะท่านผู้ชมครับ อิหร่านนะฮะ
ครับ นี่ที่คุณบรรจงบอกนะฮะไม่ถึงสัปดาห์ก่อนหน้านี้ก็ 6.1 ริกเตอร์ ที่อิหร่านเช่นเดียวกัน
ครับ
นะฮะตอนนั้นมีคนเสียชีวิต 37 คนย้อนหลังกลับไปปี 2546 นะฮะอิหร่านก็เคยเจอกับเหตุแผ่นดินไหว 6.6 ริกเตอร์ ตอนนั้นเนี่ยนะฮะคนตายเนี่ยเพียบเลย
อืม
25,000 คนนะฮะ เมืองบามเนี่ยพังเลยพินาศเลย อิหร่านนะครับ
ครับ
นี่นะนี่ เหตุการณ์เกิดขึ้นเกือบ6 โมงของเราแล้วก็ตัวเลขตอนนี้เนี่ยนะฮะตายไปประมาณสัก40 คน
ครับ
ตัวเลขณขณะนี้ยังไม่นิ่งนะฮะ
อืม
เพราะว่าถ้าดูจากเวลาแล้วก็เพิ่งผ่านไปแค่ไม่กี่ชั่วโมง
ครับ
ครับ
นะฮะ
แล้วตัวเลขที่ออกมาเนี่ยออกมาเฉพาะทางฝั่งทางการอิหร่านแต่ว่าทางฝั่งของปากีสถานนี่ยังไม่มีรายงานตัวเลขความเสียหายหรือว่า
ใช่ครับ อืม
ความเสียหายออกมานะครับเพราะว่าอยู่ระหว่างการสำรวจอยู่ตอนนี้นะฮะ
ความลึกเนี่ย 15.2 กิโล
ครับ
ไม่ลึกเลยนะฮะ
ไม่ลึกเลย
ใช่ครับ
นะฮะ
ยิ่งตื้นยิ่งรุนแรงนะฮะ
ครับ
ใช่ครับ
ก็มีข่าวหนึ่งนะครับก็ไหนๆพูดถึงต่างประเทศแล้วก็มีข่าวเรื่องของราคาทองนะครับซึ่งก็ตกลงมาหวดพวบภาพตั้งแต่วันศุกร์ที่ผ่านมานะครับวันนี้ราคาทองก็ฟื้นตัวขึ้นนิดหน่อย
อืม ครับ
นะครับการซื้อขายวันนี้นะฮะก็ฟื้นตัวขึ้นมาหลังจากที่เขาบอกว่าราคาทองเนี่ยร่วงหนักสุดในรอบประมาณ30 ปีได้ซ้ำไปนะครับ นักวิเคราะห์ก็บอกว่าราคาทองที่ร่วงลงไปประมาณสัก 13% นับตั้งแต่วันศุกร์ที่ผ่านมานะครับจนถึงปิดตลาดเมื่อวานนี้นะครับก็แสดงเห็นถึงช่วงเวลา ขาขึ้นของทองเนี่ยมันจบแล้วนะครับ
อืม
หลังจากที่ราคาทองก็ค่อนข้างจะหอมหวนแล้วก็ขึ้นมาอย่างต่อเนื่อง
ครับ
ประมาณ12 ปีนะครับราคาทองคำซื้อขายล่าสุดในเอเชียนะครับอยู่ที่ 1,363.85 ดอลลาร์ต่อออนซ์นะฮะขยับขึ้นมานิดหน่อยจากที่ร่วงลงไปล่าสุดที่ตรวจสอบก็คือ 1,338 นะฮะ 1,338 ก็ขยับขึ้นมาเป็น 1,363.85 นะครับ
อืม
นี่ฮะ นักลงทุนก็พากันเทขายทองคำนะครับหลังจากที่จีนได้เปิดเผยข้อมูลเศรษฐกิจเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมาแสดงให้เห็นว่าการขยายตัวของเศรษฐกิจที่มีขนาดใหญ่เป็นที่2ของโลกชะลอตัวลงในไตรมาสแรกของปีนี้นะครับมาอยู่ที่ 7.7% ต่ำกว่าที่คาดการไว้นะครับ
ครับ
แต่สาเหตุหลักๆนั้นก็ยังคงเป็นที่ไซปรัสที่เขาจะเตรียมขายทองคำที่ถืออยู่ 13 ตันนะครับเพื่อหาเงิน 400 ล้านยูโรเพื่อแก้วิกฤตหนี้นะครับแล้วก็ทำให้เกิดความกลัวกันว่าถ้าเกิดอิตาลีเอาบ้างนะครับอิตาลีโอ้โหเขามีทองต้อง 2,000 ตันนะไซปรัสยัง13
อืม
ตันยังขนาดนี้
ครับ
ถ้าอิตาลีขายบ้างล่ะเพราะอิตาลีก็เจอวิกฤตยูโรวิกฤตเศรษฐกิจใช่ไหมครับแล้วถ้าเกิดกรีซโปรตุเกส ขายบ้างล่ะเพราะแต่ละชาตินี้ก็มีทองอยู่ประมาณโอ้โห300 ตันเงี้ย
อืม
ถ้าขายบ้างเนี่ยรับรองนะครับราคาทองยิ่งตกยิ่งตกนะฮะ
อืม
ฉะนั้นพรุ่งนี้จะเป็นไฮไลท์สำคัญนะฮะ
ครับ
ว่าสมาคมผู้ค้าทองเนี่ยจะประกาศราคาขายของทองคำเนี่ยนะฮะอยู่ที่บาทละเท่าไหร่เพราะว่าตอนนี้ ร้านทองเนี่ยอย่างเป็นทางการเนี่ยเขาปิด4วัน
อืม
เสาร์อาทิตย์จันทร์อังคารนะฮะ
ครับ
รอดูนะครับว่าพรุ่งนี้พอเปิดมาถึงวันแรกทำการเนี่ยราคาทองที่สมาคมผู้ค้าทองประกาศออกมาเนี่ย จะหลุดไปถึง 18,000 ไปปลายหรือเปล่า
เออ
อืม
นะฮะหรือยังคงไว้ที่ 19,000 19,000 กว่าๆนะฮะสองราคานี่แหละฮะแต่ก็มีคำเตือนนะครับว่าอย่าเพิ่งโอ้โหกระหน่ำซื้อในตอนนี้
ครับ
อืม
เออ
เพราะอย่างที่คุณกนกบอกไปเมื่อสักครู่นี้ว่า บางนักวิเคราะห์บางคนบอกว่ามันหมดยุคของการที่ราคาทองจะสูงแล้ว
เออ
ถ้าอย่างนี้มันก็มีโอกาสที่จะตกลงมาอีกได้
ยังคืออยู่ในช่วงขาลงอาจจะลงได้อีกนะฮะ
ใช่แล้วตอนนั้นที่
แล้ววันนี้ครับ
ทองลงมานะฮะช่วงที่เหลือ
อืม
23,000 22,000 เนี่ยคนไทยก็แห่ไปซื้อเยอะ
อืม
ครับ
นะฮะ
โหนี่ต่ำกว่า 20,000 แล้ว
นี่ต่ำกว่า 20,000 แล้ว
บางคนก็บอกไม่เป็นไรจะต่ำกว่านี้ไม่เป็นไรเอาต่ำแค่นี้ก็พอแล้วจะซื้อแล้วจะซื้อเก็งกำไรแล้ว
โอ้โห
ซื้อเก็งกำไรอีกสัก10 ปีข้างหน้ามันคงก็ขึ้นอ่ะ เอาคุณธีระไปซื้อตอนนี้ให้กับน้องที ซื้อสัก ไม่ต้องมากสัก100 บาทอีก10 ปีเนี่ย มันยังไงมันก็ต้องขึ้นมากกว่านี้อยู่แล้ว
อันนี้สำหรับพวกเงินเย็นไง
ก็ใช่ไง
ใช่ไหม
เราคุยกันตามภาษาเรามีเงินเย็นเยอะไง พูดแล้วก็ขำพูดแล้วก็ขำเอง
เงินเย็น เงินเย็นนี่เวลาเห็นราคามันร่วงลงร่วงลงนี่มันก็ไม่เย็นแล้วนะ
แต่ว่าคือทองเนี่ยเขาไม่ได้คือนักเก็งกำไรระยะสั้นเขาไม่ตกใจอยู่แล้วเพราะเขาไม่ค่อยเล่น
ครับ
ใช่
ใช่ไหมคนที่มีเงินเย็นที่บอกนี่แหละ
อืม
ซื้อเก็บไว้นะฮะแล้วก็เฉยๆ
หรือคนที่กำลังวางแผนจะแต่งงาน อาจจะแบบไปซื้อเก็บไว้ก่อนนะ
ซื้อเก็บไว้ก่อน
แล้ววันนี้ผู้สื่อข่าวของเรานะฮะคุณฐานิตาบุญล่า
ครับ
ครับ
ก็เลยไปสำรวจที่บรรดาร้านทองทั้งหลายเนี่ยวันนี้ว่าคนเนี่ยเขาได้ยินข่าวราคาทองคำตกเนี่ยเขายังจะไปขายหรือว่ายังจะไปซื้อเก็บนะฮะเดี๋ยวไปติดตามชมรายงานพิเศษครับ
ครับ
หลังจากที่ราคาทองคำนะคะในตลาดโลกปรับตัวลดลงอย่างต่อเนื่อง รวมถึงราคาทองคำบ้านเราที่ลงมาต่ำกว่า 20,000 บาททำให้บรรยากาศการซื้อขายทองตามร้านทองในห้างสรรพสินค้านะคะคึกคักกว่าช่วงที่ผ่านมา ทั้งซื้อไปเก็งกำไรเอง และซื้อเพื่อใส่เป็นเครื่องประดับค่ะ บรรยากาศการซื้อขายทองคำตามร้านทองที่ยังเปิดทำการตามห้างสรรพสินค้าย่านศรีนครินทร์เต็มไปด้วยบรรดานักลงทุนที่พร้อมใจกันเข้ามาเลือกซื้อทองคำเพื่อหวังเก็งกำไรในช่วงที่ราคาทองคำในตลาดโลกปรับตัวลดลงอย่างรุนแรงหลังจากมังกรใหญ่อย่างจีนออกมาเผยตัวเลขของการขยายตัวทางเศรษฐกิจได้ต่ำกว่าที่คาดการไว้ประกอบกับเกิดเหตุลอบวางระเบิดที่เมืองบอสตันทำให้นักลงทุนเทขายทองคำเป็นจำนวนมากส่งผลราคาปรับลดลงอย่างรุนแรง นอกจากการเข้าซื้อเพื่อเก็งกำไรของนักลงทุนแล้วขณะเดียวกันก็เป็นโอกาสดีของบรรดาหนุ่มๆที่มีแผนจะแต่งงานในระยะเวลาอันใกล้นี้ไม่พลาดโอกาสทุ่มเงินในกระเป๋าสุดตัวซื้อทองคำเพื่อใช้เป็นสินสอดในวันแต่งงาน
อ๋อพอดีช่วงนี้ราคาทองลดลงด้วยครับ พอดีแฟนเช็คจากเน็ตมา <laughs> ครับ เหตุผลที่ตามราคาก็ มีแผนไว้ข้างหน้าด้วยครับ
เพราะเป็นสินค้าที่สามารถเก็บไว้ได้นาน
ใช่ครับผม มันมีมูลค่าในตัวด้วยไง
ราคาทองคำในบ้านเราวันนี้ทองรูปพรรณราคาซื้ออยู่ที่ 19,400 บาทราคาขาย 19,300 บาท ทองแท่งราคาซื้ออยู่ที่ 19,100 บาทราคาขาย 19,000 บาท สำหรับการลงทุนในตลาดทองคำในช่วงนี้ประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัท YLG คุณทิพานววัฒนทรัพย์ย้ำว่ายังคงมีความผันผวนสูงขอให้นักลงทุนชะลอการลงทุนเพื่อรอดูสถานการณ์ไปก่อนโดยให้แนวรับของราคาทองไว้ที่ 1,300 ดอลลาร์สหรัฐต่อออนซึ่งหากยืนอยู่ได้ก็มีแนวโน้มที่จะฟื้นตัวได้เพราะราคาทองลดลงเร็วมากแต่หากรับไม่อยู่ก็จะเปลี่ยนไปที่แนวรับ 1,250 ดอลลาร์สหรัฐต่อออนราคาทองคำที่คาดว่าจะมีการผันผวนอยู่ตลอดทั้งปีเพราะบรรดานักเก็งกำไรที่ลงทุนทองพยายามสร้างสถานการณ์เพื่อสร้างแรงกระเตื้องให้ทองคำราคาพุ่งขึ้นรวมทั้งภาวะเศรษฐกิจโลก ดังนั้นการลงทุนในทองคำจึงไม่ใช่เรื่องง่ายให้เข้าลงทุนเพื่อหวังกำไรเพียงอย่างเดียวหากนักลงทุนหน้าใหม่ตามไม่ทันกับข้อมูลข่าวสารก็เปรียบได้กับแมงเม่าบินเข้ากองไฟ สมาคมผู้ค้าทองคำแนะให้เก็บสะสมเป็นทรัพย์สินหรือเก็งกำไรในช่วงสั้นๆเพื่อป้องกันความเสี่ยง ขอบคุณการรายงานข่าวภาคสนามจาก DTAC สุทธินันท์ ปฐมพันธ์ถ่ายภาพธนิตาบุญล่าเนชั่นทีวีรายงาน